อย่างหนา โอ้โหสุดยอดเลย นะครับพี่น้องเอ๋ย อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ นะเช้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิม นะฮะ ลงมา เลาะดูข้าวนะครับ อ่าเลาะดูข้าวนะครับ พี่น้องดูรวงข้าว สวยมากเลยนะครับ รวงข้าวนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะฮะ นี่ แปลงนี้ก็ อย่างหนา นะครับ เออ นะ คิดว่า มันจะไม่ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าหญ้ามันรก นะครับ อ่า หญ้ารกมากเลยนะครับ มันมาทีหลังเนาะข้าวอันนี้เนาะทุกท่าน โอ้ยเหมือน <laughs> เหมือนใครเอาอะไรมากองไว้เนาะทุกท่านเนาะ หนาเลยนะครับ มองไปทางไหนก็เห็นแต่รวงข้าวนะครับทุกท่าน <laughs> โอ้ยเอา นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นความภาคภูมิใจของ ชาวไร่ชาวนา นะครับ ใครมันเห็นผลผลิตเนาะทุกท่านเนาะ ไม่เสียแรง ที่พวกเรา นะครับทุ่มเท แรงกาย นะครับแรงใจ นะฮะ ลงทุน หมดไป หลายเติบอยู่ <laughs> นะครับก็จะได้ผลผลิตนี่โอ้ย นะฮะ ก็จะเห็นผลผลิตเนาะทุกท่านเนาะ ดีหน่อยนะครับพี่น้องปีนี้มัน ฝนค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่า นะ ช่วงนี้ที่ผมเรียนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มันเป็นช่วงที่ สำคัญ นะครับของการทำนา นะฮะ น้ำนี่อย่าให้ขาดนะครับช่วงนี้ ถ้าขาดน้ำช่วงนี้นะครับ เม็ดข้าวมันจะเม็ดลีบนะครับอืม โอ้ยาคนาก็ รกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เกี่ยวไปเลยนะครับ ก็ใช้รถเกี่ยว นะครับพี่น้อง หรือว่าจะลงมาตัดหญ้าว่า ให้มันดูสวยเนาะ หญ้าค่อนข้างที่จะรกนะครับ อ่ะก็เพิ่งกลับมาจาก ไปกรีดยาง นะครับ เหมือนเดิมตื่นตั้งแต่ตีสองนะครับ ตื่นตีสอง นะครับก็ไปหยอดน้ำกรดนะครับพี่น้องอยู่ที่สวนนี่ใกล้ๆบ้านนะครับแล้วก็ขึ้นไป อีกสองสวนนะครับ ทำไปนะครับ ตราบใดที่ยังมี ลมหายใจ นะครับ วันนี้ก็ หมอกลง นะครับหมอกลงอย่างหนาเลย นะครับ หรือว่าจะเป็นสัญญาณเตือน นะว่ามันจะหมดฤดูฝนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่หมดหรอกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านก็ยังมีอยู่เนาะ มันเป็นพายุนะครับ ก็จะภาวนาเนาะ อย่าเพิ่งหมดนะครับ <laughs> ตกลงมาอีกนะครับ นะ ขยันตกเราก็ขยันกรีดนะครับยาง นะมันแห้งตอนไหนเรากรีดตอนนั้นนะครับ นี่แปลงนี้โอ้ยเจียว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  นะครับดู นะข้าวอีเตี้ยนะฮะรวงเยอะนะฮะ ข้าวอีเตี้ยนะครับ แปลงนี้ สี่สิบกระสอบ นะครับ โอ้มันเป็นไม่รู้เป็นข้าวอะไรเนาะนี่เนาะ ปีที่ผ่านมานี่ รถเกี่ยวนี่ อุ้มเดียวไม่หมดนะครับ <laughs> นะอุ้มเดียวไม่หมดนะแปลงนี้นะครับ จนเจ้าของรถเกี่ยวนะเอ่ยปากนะครับว่าโอ้ตั้งแต่ไปเกี่ยว ข้าวมานะครับ ก็เพิ่งเห็น นะนาของพวกเรานะครับ ทำได้ไงยังไงเนาะ ข้าวสวยมากเลยนะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง <coughs> อ่ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ สองสามวันแล้วเนาะทุกท่าน ผมไม่รู้จะทำอะไรนะครับพี่น้องเนาะคอนเทนต์ก็มีแต่คอนเทนต์เดิมๆถ่ายคลิปเดิมๆนะครับ เอฟ ซี ก็ น่าจะเบื่อนะครับเพราะว่า ผมเข้าไปดูแล้วมัน พี่น้องเนาะหลายคนนะครับ ก็กดยกเลิกติดตาม ลดลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรอู้ยหนูบ่นี่เนาะ หนู ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ เวลาผมลงคลิปไป นะครับหายไปแล้วสองคนสามคน นะครับยอดผู้ติดตาม นะฮะลดลงเรื่อยๆ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทุกท่าน ไม่เป็นไรนะ สงสัยช่องของผม คงจะไม่เติบโต <laughs> ไปกว่านี้แล้ว นะครับ สงสัยจะ อยู่แค่นี้แหละนะครับ เพราะว่ามัน ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ นะฮะ พวกเราทำแต่งานแต่งานแต่งานเนาะ ไม่ค่อยมีเวลา ออกนอกพื้นที่นะครับ โอ้ย เห็นแล้วมันภูมิใจนะครับพี่น้อง ดูครับ ข่าวทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็อย่างว่าเนาะพวกเราใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดห้ากระสอบนะครับ <laughs> ใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดห้ากระสอบ นะฮะ นาทั้งหมดสี่ไร่นะครับ ก็ไม่ได้เต็มเท่าไหร่นะครับพี่น้องมันยังมีแปลงขี้เหร่อยู่ นะครับ แปลงขี้เหร่อยู่แปลงรอบสระแล้วก็แปลงด้านล่าง นะครับมันไม่ค่อยได้ข้าว นะครับเพราะว่ายามันโรค น้ำก็ไม่อยู่ นะครับ หารูรั่วจนหมดปัญญา นะครับหมดปัญญาแล้ว ก็ปล่อยตามมีตามเกิด นะครับ สูบน้ำที่สระ ขึ้นไปใส่ ก็ไม่อยู่นะฮะ อ่ะก็คาดการณ์ว่า นะฮะ ต้นเดือนนะอีก ก็มันมันก็ไวอยู่เนาะ ต้นเดือนเนาะ หรือว่าปลายเดือนตุลา คงจะได้เกี่ยว นะไม่ ปลายเดือนหรือต้นเดือนพฤศจิกาเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สงสัยจะได้จะได้เกี่ยว เกี่ยวก็วันเดียว นะครับ ใช้ รถเกี่ยว นะครับถ้าเกี่ยวเอาเองนี่ พวกเราเนาะมันหลายเวียกหลายงาน นะครับคงคงไม่ไหว นะครับ เพราะว่าพวกเราเนาะ ได้รับจ้างนะทำการกรีดยาง นะครับจะมาเกี่ยวข้าวโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว พี่น้อง จ้างเอาใช้รถเกี่ยว เกี่ยวเอา นะครับวันเดียวก็เสร็จ นะฮะ เจ๋วมากเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงตะกร้า นั่นไงโอ้ปีนี้ข้าว ข้าวออกพร้อมกัน นะครับน่าจะแก่พร้อมกัน นะฮะ นี่ น่าจะแก่พร้อมกันแหละ โอ้ยไม่รู้ข้าวอะไรเนาะปนมา นี่ แปลงแปลงที่ผมว่ามัน มันขี้เหร่มันไม่สวย นะแปลงนี้แหละนะครับ โอ้ยอย่าพิ พิลึก <laughs> อ้าวโอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกท่าน เดี๋ยว นู่นแหละ เก้าโมงสิบโมงนะฮะเราก็ไปลุย นะรอหยอดน้ำกรดนะครับ นะ ทำงานมันไปแบบนี้แหละเนาะ ทุกท่าน โอ้ยน้ำแห้ง แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ